ล่าสุดเยียวยาเกษตรกร เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สิบห้า พฤษภาคมนี้ ตรวจสอบสถานะ โอนเงินได้เลย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสดำเนินมาตรการเยียวยาเกษตรกร โดยเปิดให้เกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร ตรวจสอบสถานะโอนเงินได้ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นต้นไป เกษตรกรกลุ่มแรกที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาล่าสุดมีจำนวน หกจุดเจ็ดเจ็ด ล้านคน จากข้อมูลเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งให้กระทรวงการคลังตรวจสอบความซ้ำซ้อนทั้งหมด แปดจุดสาม ล้านคนประกอบไปด้วย กลุ่มแรก เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไว้แล้ว แปดจุดสามห้า ล้านราย กลุ่มที่สอง เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนเกษตรกร และปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร กลุ่มที่สาม เกษตรกรที่ยังไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ เพราะต้องรอฝนตก กรมส่งเสริมการเกษตรกำหนดให้เกษตรกร กลุ่มนี้ยื่นแบบคำร้องขอขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ภายใน สิบห้า พฤษภาคม เท่านั้น โดยในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ โดยคลิกที่เมนูตรวจสอบผลการโอนเงินในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม สำหรับเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเริ่มเปิดให้ดำเนินการแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม และจะหมดเขตในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม จะยังไม่พบข้อมูลในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เนื่องจากข้อมูลที่กระทรวงเกษตรจะส่งให้ธกส.กลุ่มเป้าหมายแรกก่อน เกษตรกรสามารถแจ้งบัญชีเงินฝากธนาคารอื่น หลังจากได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อน ตามเงื่อนไขของโครงการเรียบร้อยแล้วที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม จากนั้นทำตามขั้นตอน ล่าสุด ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน กระทรวงการคลังยังไม่ตัดสิทธิ์ผู้ที่มีชื่อเป็นเกษตรกร เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้มีการส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการพิจารณายื่นขอทบทวนสิทธิ์ ภายใต้มาตรการเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เราไม่ทิ้งกัน โดยมีกลุ่มผู้ขอยื่นทบทวนสิทธิ์จำนวน สี่จุดเจ็ด แสนรายได้รับแจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากตรวจสอบพบว่ามีชื่อปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรแล้ว กระทรวงการคลังได้ตรวจสอบพบว่า ฐานข้อมูลเกษตรที่กระทรวงการคลังได้รับจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และใช้ในการพิจารณาตรวจสอบ คัดกรองผู้ได้รับสิทธิ์ มาตรการเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกัน มีผู้เป็นหัวหน้า ครัวเรือนเกษตรจำนวน เก้า ล้านคน ต่อมาในเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดให้เกษตรกรปรับปรุงข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันเพื่อรับสิทธิ์มาตรการเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาท ทำให้ฐานข้อมูลเกษตรกรเปลี่ยนแปลงไป โดยมีผู้เป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรลดลงเหลือ แปดจุดสาม ล้านคน กระทรวงการคลังขออภัยในความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นและยืนยันว่า ผู้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์กลุ่มนี้ยังไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ กระทรวงการคลังจะตรวจสอบคัดกรองให้อีกครั้งกับฐานข้อมูลชุดล่าสุดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเร็วที่สุด หากผ่านเกณฑ์การคัดกรองกระทรวงการคลังจะโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกันให้เรียบร้อยภายในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้ได้มีการส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งให้ผู้ขอทบทวนสิทธิ์ทราบแล้ว นอกจากนี้ ผู้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์สามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ปุ่มสีเทา ตรวจสอบสถานะอีกทางหนึ่งด้วย หรือ คอลเซ็นเตอร์ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ ล่าสุดใครขึ้นสถานะสีเหลืองยังไม่ได้เงิน เชื่อว่าหลายๆคนยังกังวลใจกับสถานะสีเหลืองที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงสักที เพราะรอกันมาหลายเดือนแล้ว จะโดนเทไหมหรือจะได้ตอนไหนไม่มีความชัดเจน วันนี้เรามีคำแนะนำของหลายๆท่านที่ขึ้นสถานะสีเหลืองและยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่า ใครที่รอนานทบทวนสิทธิ์นานมากเหมือนกัน ไปยื่นเขียนเอกสารที่ศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอนะจ๊ะ โดยโพสต์ดังกล่าวได้มีรูปภาพประกอบเป็นกระดาษมาให้กรอกโดยให้กรอกตามความเป็นจริง โดยในเอกสารดังกล่าวเขียนว่าแบบรับเรื่องราวร้องทุกข์ให้กรอกวันเดือนพศ ชื่อนามสกุลที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ หมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ และหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมให้บอกเหตุผลว่าไปร้องเรียนเรื่องอะไร สำหรับใครที่ยังไม่ไปก็รีบไปนะคะ เพราะจะหมดเขตร้องเรียนในวันที่ สิบห้า นี้แล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ผ่านกันทุกคน ล่าสุดหลายคนเงินเข้าแล้วแต่สถานะยังไม่เปลี่ยน เผยสถานะที่ถูกลืมแต่เงินเข้าแบบงงๆ จากที่กระทรวงการคลังได้เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เพื่อรับเงิน ห้าพัน บาท ในตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการแจกเงินกันแล้ว ซึ่งขณะนี้กระทรวงการคลังก็ยังทยอยปรับสถานะและโอนเงินให้อยู่เรื่อยๆ ล่าสุดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม จากการตรวจสอบบนโลกออนไลน์พบว่าในวันนี้หลายๆคนบอกว่าเงินได้โอนเข้าแล้ว แม้ว่าสถานะจะยังค้างที่อยู่ที่สีเหลือง คือสถานะรอตรวจสอบ และบางคนก็สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แม้ว่าเงินจะยังไม่เข้า โดยกลุ่มที่โอนเงินเข้านี้ หลายคนเป็นคนที่เคยทบทวนสิทธิ์ และหากเปลี่ยนเป็นสถานะสีเขียวแล้ว อีกไม่นานก็จะได้รับเงิน ก่อนหน้านี้นายลวรณแสงสนิท โฆษกกระทรวงการคลัง ผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ได้กล่าวในรายการข่าวยามเช้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยว่าภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้จะมีการโอนเงินเราไม่ทิ้งกันให้อีก เจ็ดแสน ราย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนที่เลขบัญชีผิดก่อนหน้านี้ส่วนการทบทวนสิทธิ์ได้ปิดไปตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมแล้ว เราจะนำข้อมูลส่วนนี้มารวมกับเรื่องร้องเรียนและจะเร่งประมวลผลให้เสร็จในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ล่าสุดเฮกันทั่วหน้าสถานะนี้เปลี่ยนแล้ว รอรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าไปได้เลย ทางด้านกระทรวงการคลังได้เปิดเผยความคืบหน้าถึงมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท โดยระบุว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์และ สิบสี่ ล้านคนคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินเยียวยาให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ ขณะที่กลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว หกจุดหนึ่ง ล้านคน ยังขาดอีก สี่แสน คน โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์เงินมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังได้ขยายเวลารับเรื่องร้องเรียนทุกข์ตามมาตรการ ห้าพัน บาทที่กรมประชาสัมพันธ์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาล่าสุด วันนี้เกือบค่อนประเทศดีใจกันยกใหญ่ หลังสถานะเปลี่ยนเกือบครบทุกคนแล้วบ้างก็บอกว่าเป็นสถานะที่ถูกลืม นั่นก็คือ สถานะสีเหลืองให้แก้ไขการรับเงินแต่ล่าสุดวันนี้ขึ้นเขียนแล้วว่า รอวันเงินเข้าได้เลยส่วนใครที่ยังไม่เปลี่ยนอดใจกันรอก่อนนะคะ เปลี่ยนก่อนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้แน่นอนค่ะ ล่าสุดแนะวิธีการแก้ไขสำหรับคนที่ยังไม่ได้เงิน ห้าพัน บาท จากที่รัฐบาลได้เปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบ จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กันไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียนเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ล่าสุดนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการช่วยเหลือ ห้าพัน บาท โดยระบุว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบสี่ ล้านคน คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ ขณะที่หลังการปิดทบทวนสิทธิ์เมื่อเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา วันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นสรุปมีผู้ขอทบทวนสิทธิ์รวมทั้งสิ้น หกจุดห้า ล้านคน ส่วนกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว หกจุดหนึ่ง ล้านคน ยังขาดอีก สี่แสนคน โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์เงินมาตรการช่วยเหลือ ห้าพัน บาทอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้สำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จ เนื่องจากบัญชีธนาคารถูกปิด บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกินหนึ่งปี ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน เลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ เข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้ว แต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามแนะนำให้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน สำหรับกลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จ โดยจะมีการโอนเงินทุกสัปดาห์ในวันอังคาร โดยสามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนผ่านโมบายแบงกิ้ง หรือตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกธนาคารที่ท่านมีบัญชี โดยไม่ต้องเดินทางไปสาขาธนาคาร สำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะได้ง่ายๆว่าได้รับเงินมาตรการช่วยเหลือ ห้าพัน บาท หรือไม่ได้ทันที เพียงทำตาม สาม ขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน สอง เลือกเมนูตรวจสอบสถานะที่เป็นแถบสีเทา สาม กรอกข้อมูลส่วนตัวอาทิ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และวันเดือนปีเกิด